เดี๋ยวรอติดตามในลุยชนข่าวด้วยนะเดี๋ยวไอซ์สารวัตรกับน้องบีชมพูนุชจะเปิดหลักฐานผมให้ดูแค่นี้พอ อุ้ยบังผมหมดเลยเห็นไหมเนี่ยแป๊บนะอ่ะย่อหน่อย ย่อนิดนึงอ่ะให้ดูแค่นี้คุณผู้ชมเห็นไหมท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วมั้ง มีการไปเจอ คนบังคับ ผมเอาลงก่อน มีการไปเจอคนบังคับ และอยู่ในประเทศเรา ผมเล่าเท่านี้พอแป๊บหนึ่งอ่ะเอาออกแล้วใช่ไหมเออ และอันนี้ แป๊บนะ นี่คือล่าสุด อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งผมให้ดูเดี๋ยวติดตามทั้งหมดในช่วงออนแอร์สดนะฮะกับน้องไอซ์สารวัตรกับน้องบีชมพูนุช นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านจัดการสอยมา สอยมา แล้วเราเองเนี่ยณวันนี้ เรายัง ไม่รู้ว่าคนบังคับเนี่ยอยู่ที่ไหน จนถึงกระทั่งแต่ละจังหวัดตอนนี้ชรบหมู่บ้านชาวบ้าน ท่านอาจจะได้ทราบบ้างว่ากลางคืนไม่ต้องนอนแล้วนะฮะกลางคืนตั้งทีมเพื่อที่จะเนี่ยหาไอ้พวกเนี้ยว่ามันเข้ามาในชุมชนช่วงกี่โมงปกติ ผมปิดเลยใช่ไหมเออปกติจะช่วงราวเนี้ยทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วจะมาอีกระลอกหนึ่งก็คือตอนคนหลับ ตีสี่ตีสามตีสี่จะเป็นช่วงที่มาค่อนข้างเยอะ คือวันนี้ถ้าท่านได้ทราบก็คือเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อแอนตี้โดรน หรือตัวสอยให้มันร่วง คือแน่นอนผมก็ไม่รู้ว่าของเรามีเท่าไหร่อะไรยังไงถึงรู้ก็ไม่สามารถนำเสนอได้แต่ประเด็นคือตอนนี้ชาวบ้าน ต้องเป็นกำลังหลักในการติดตาม มันน่าสนใจก็คือว่าผู้รู้เนี่ยที่เคยให้สัมภาษณ์ คือแน่นอนเมื่อตอนนี้เขาใช้อาวุธไม่ได้เพราะมันจะละเมิดข้อตกลง สิ่งหนึ่งที่เขาจะใช้ก็คือการดูพิกัด ก่อนหน้านี้หลายท่านบอกเอ้ยจริงๆมันเปิดแผนที่มันก็ดูได้ทางอากาศแต่มันจะไม่ชัดเท่ากับการเอาโดรนเข้ามา สิ่งหนึ่งวันนี้ที่เราเห็นเลยก็คือ หลายพื้นที่ จะใช้วิธีการพยายามตามหาว่าคนบังคับโดรนอยู่ในพื้นที่หรืออยู่ในประเทศเราหรือเปล่า และมีบางเรื่องเดี๋ยววันนี้รอติดตามอ่ะมวยยังไม่จบ รอติดตาม คือชาวบ้านดันไปเจอพวกคนแปลกหน้าเข้ามาในพื้นที่ บางจังหวัดไปเจอว่ามีการเหมารถเข้ามาและ ดูเหมือนคนไทยเป็นคนขับให้ด้วย ไอ้เรื่องนี้แหละมันก็เลยเป็นเรื่องที่สำหรับผมนะคนทำข่าวผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันมีมันมีคนไทยเราซึ่ง ใช้คำว่าไงดีแม่งก็ยัง คือเนรคุณหรือมันไม่รู้จริงๆหรอว่าภาวะนี้คือภาวะไม่ปกติ ล่าสุดที่ให้ดูรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวรอฟังคำตอบในรายการแล้วกันเนี่ยนะฮะ อ้าวนี่ มันเต็มจอเลยเว้ย ไปเจอคน เดี๋ยวกำลังสอบแล้วก็ขยายผลว่าไอ้คนที่มันไปจอดแล้วบังคับเนี่ย เป็นใคร หรือบางจุดเอาเท่าที่ให้ดูได้อะเนาะ เนี่ยอย่างนี้อันนี้บางชิ้น นี่ ผมย่อไม่เป็นซะด้วยสิ นี่ มีอะไรเอ่ย อ่าครับเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดติดตามกับน้องไอซ์กับน้องบีชมพูนุชนะในรายการนี่ระหว่างนี้ผมกำลังนั่งดูเห็นช่องแปดมวยก็ยังถ่ายทอดอยู่เนี่ยนะก็เลยมาคุยแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเข้ารายการคงได้ได้ได้ไปฟังรายละเอียดทั้งหมดกับอีกอันหนึ่งวันนี้อยากคุยมาก คือ ท่านรู้สึกรำคาญพวกหมอดูไหม คือวันนี้รู้สึกมีมีเรื่องหมอดูที่คนพูดถึงกันเยอะแล้วนะ ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแต่ผมเชื่อว่าคนดูรู้ คือ มีฝ่ายกฎหมายเห็นบอกว่ากำลังไปพิจารณาเรื่องพวกหมอดูที่เที่ยวออกมาทำนายทายทักว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีอย่างนั้นเดี๋ยวจะมีอย่างนี้มันจะเข้าข่ายให้ถูกจับได้ไหมเรื่องเกี่ยวกับการทำให้ตื่นตระหนกตกใจ เดี๋ยวรอติดตามนะฮะ แล้วเรารอลุ้นว่าเอ๊ะมันจะมีหมอดูคนไหนคนไหนถูกหมายเรียกไหม คือผมรู้สึกว่าในสถานการณ์แบบนี้ไม่รู้อันนี้ส่วนตัวนะ บางครั้ง เราฟังทหารเราฟังกองทัพชี้แจงอ่ะเราฟังรัฐอธิบาย กำลังอธิบายเพื่อให้สังคมไม่แตกตื่นไม่ตื่นตระหนกแต่ก็แปลกมันก็จะมีหมอดูบางจำพวกซึ่งจะใช้คำว่าหาแสงหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ออกมาทำนายทายทักและอย่าลืมนะคำพูดของคนพวกนี้คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวคนก็จะกลับมาด่าบอกแล้วสื่อให้ให้ความสำคัญทำไมเออก็นั่นน่ะดิ คือมุมหนึ่ง ถ้าถามผมแล้วย้อนกลับไปดูผมไม่เคยเอาคำทำนายหมอดูมาออกยกเว้นจับพิรุธหมอดู ผมเนี่ยจะออกเพื่อให้สังคมเนี่ยรู้สึกตาสว่างคือบางคนเนี่ยท่านเห็นใช่ไหมมันอ้าง อะไรไม่ต้องไปเอ่ยชื่ออ้างนู่นอ้างนี่ แล้วล่าสุดที่มาอ้างเนี่ยท่านลองนึกนะว่าคำพูดของพวกเขาเนี่ยมันมีความรับผิดชอบกับประเทศไหมในยามวิกฤตแบบนี้ แล้วพ่อแม่พี่น้องทหารที่เขากำลังติดตามข่าวแล้วมาเจอหมอดูพันเนี้ย ที่มันออกมาทำนายทายทักเนี่ยแล้วมันไม่รับผิดชอบหาเหวอะไรเลยเนี่ย ถึงเวลาหรือยังที่ฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งวันนี้สั่งทีมข่าวเลยนะบอกว่าไปดูมันต้องมีวิธีการที่จะต้องดำเนินการอะไรกับคนที่ไม่รับผิดชอบกับสังคมเราปล่อยให้คนพวกนี้ มาทำให้ขวัญกำลังใจทหารเสียเราปล่อยให้คนประเภทนี้มาทำให้ครอบครัวพี่น้องทหารที่เขากำลังออกไปปฏิบัติงานเนี่ยเขาต้องสูญเสียกำลังใจแล้วเขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย คำอ้างที่ไม่มีหลักอะไรเลยมารองรับ ท่านนึกออกใช่ไหมใครจะเชื่อก็เชื่อนะผมไม่ได้ว่าอะไรนะแล้วท่านลองพิเคราะห์ลึกๆก็แล้วกันว่า ทำนายทายทักออกมาสุดท้ายอะไรขายของ วันนี้ผมเห็นหลายท่านพูดถึงนะอาเรวัตกลิ่นเกษรก็พูดถึง มีใครอ่ะนักกฎหมายหลายๆคนกำลังพูดถึงว่า ถึงเวลาหรือยังต้องจัดการหมอดูที่ทำให้สังคมตื่นตระหนก ขวัญกำลังใจพ่อแม่พี่น้องของทหารที่เขาเวลาเห็นพวกเนี้ยเห็นหมอดูพูดแบบเนี้ยแล้วมันไม่รับผิดชอบกับสังคมมันถึงเวลาหรือยังที่กฎหมายบ้านเมืองจะต้องจัดการ เรากำลังร่วมแรงร่วมใจส่งกำลังใจให้ขวัญกำลังใจกับคนที่ทำงานแต่ก็มีบางคนพยายามจะออกมาทำลายขวัญกำลังใจ แน่นอนคนก็จะต้องถามกลับเอ้าแล้วสื่อไปแหย่ไมค์ถามทำไม อันเนี้ยสื่อผมว่าก็ต้องอธิบาย ก็ต้องอธิบายสื่ออาจไม่รู้ถ้าสื่ออาจจะบอกว่าก็เขาเป็นคนมีชื่อเสียง อ่ะผมก็เข้าใจนะอย่างวันนี้ถ้าดูช่วงผมจะเห็นเลยว่าผมไม่เอาคำทำนายพวกนี้มาออกเลยเพราะผมมองว่ามันไร้ประโยชน์ ถามผมนะช่วงผมนะช่วงอื่นผมไม่รู้ ถ้าถามผมช่วงผมผมไม่เอามาออกและคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับสังคมแต่ถ้าจะต้องดำเนินคดีกับคนประเภทนี้ที่ทำให้สังคมตื่นตระหนกทหารครอบครัวเขาเสียขวัญกำลังใจ ผมต้องนำเสนอ เพราะผมรู้สึกว่ามันมากเกินขอบเขตเกินไปแล้ว นี่นักกฎหมายหลายคนนะวันนี้กำลังกำลังเตรียมจะ ไปยื่นเรื่องเดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ไม่มีอคติกับเขาด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเยอะเกินไปไหมอ่ะถามท่านก็ได้อ่ะ หมื่นสี่พัน กว่าคนที่กำลังนั่งดูอยู่เนี่ยท่านว่ามันเยอะเกินไปไหม อ่ะลองดู บางคนบอกก็แค่คำพูดคำทำนาย เราเข้าใจคนไม่เชื่ออย่างผมเนี่ยไม่เชื่อเลย ผมไม่รู้สึกอะไรแต่คุณต้องเข้าใจว่าสังคมไทย ผมไม่ได้ห่วงชาวบ้านที่แบบเขาฟังนะแต่ผมห่วงหัวอกพ่อแม่ทหารที่เวลาเขาได้ยินเขาได้ฟัง เขาจะรู้สึกยังไงลูกเขากำลังไปทำเพื่อประเทศแต่มันมีใครก็ไม่รู้ซึ่งมันก็พิสูจน์ไม่ได้ด้วย แล้วก็มีคนไปให้แสงมันตลอด พูดไปเดี๋ยวก็เยอะอีก เดี๋ยวรอดูเห็นบอกว่าจะมีนักกฎหมายเตรียมจะไปเอาผิดเนี่ยนะฮะ แล้วรู้สึกจะออกนักกฎหมายจะออกมากันเยอะแล้วด้วยตอนนี้ นี่เห็นไหม มีหลายคน แน่จริงอะ บอกบอกมาเลยที่มันตรงๆไม่ใช่อ้อมจักรวาล คือท่านเห็นใช่ไหมอ้อมจักรวาลหรือแม้แต่อาจารย์โหราศาสตร์บางท่าน คุณผู้ชมสังเกตไหมท่านไม่ออกมาพูดนะเพราะท่านรู้ว่านี่คือภาวะที่บางเรื่องมันไม่ควรจะพูดเพราะมันทำให้พ่อแม่พี่น้องทหารเขารู้สึกตื่นตระหนก คือมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับมันก็คงต้อง <laughs> หลายคนบอกก็ต้องโทษสื่อด้วยอะ แต่ถ้าถามผมผมไม่ได้เอามาออกเลยนะคุณผู้ชมดูได้ ช่วงผมนะไม่เอามาออกเลยแล้วผมก็บอกกับนักข่าวว่าไม่ต้องเอามาออกด้วยเพราะผมรู้สึกว่ามันไร้สาระ แล้วเดี๋ยววันนี้วันนี้เข้าใจว่าไอซ์คงจะต้องออกออกว่านักกฎหมายเตรียมจะเอาผิด เดี๋ยวรอดูในรายการนะครับผมไม่แน่ใจ มวยยังถ่ายทอดอยู่เดี๋ยวรายการ on air ปุ๊บผมจะยุติการไลฟ์แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามน้องๆเขานะครับ แล้วถ้าไม่สังเกตเหรออยู่ๆก็ขายของ คือผมก็เข้าใจนะมันคือการทำมาหากินของคุณแต่การทำมาหากินของคุณมันไม่เหมือนกับอาจารย์โหราศาสตร์โหราศาสตร์มีศึกษามีดวงดาวเคลื่อนย้ายอะไรตามลัคนาอันนี้คืออะไรกระซิบ กระซิบ <laughs> มีบางคนบอกแม่นจริงเนี่ยเขียนรางวัลที่หนึ่งมาเลยแล้วดูที่มันถูกหรือเปล่า ขนาด แหมพูดพอละพอละพูดเยอะไปละ หมื่นหกพันกว่าคน เดี๋ยวรอติดตามในรายการนะครับวันนี้น้องไอซ์กับน้องบีชมพูนุชกำลังรอเข้ารายการตอนนี้ช่องแปดกำลังถ่ายมวยคือผมอยากวันนี้จริงๆอยากเน้นย้ำเรื่องเรื่องโดรน แล้วก็เรื่องข้อมูลที่ช่องแปดมี คือ ตอนนี้มันน่ากังวลใจจริงๆแล้ว TikTok ผมก็พูดอะไรเยอะไม่ได้เนี่ยนะเดี๋ยวปิวอีก เรื่อง เรื่องของ การเข้ามาเก็บหาข้อมูล คือวันนี้ถ้าเราอ้างอิงในมุมของพลเอกรังสีท่านก็บอกว่าทางเขมรเขามีการสั่งซื้อยุทโธปกรณ์ของเขา ส่วนฝ่ายเราก็มีการจัดซื้อแต่ของเราเองเนี่ยจะไม่เปิดเผยเพราะมันคือความลับความมั่นคงอธิปไตยของเราส่วนฝั่งเขาที่เราเห็นเนี่ยการสอดแนมคือแน่นอนคุณผู้ชมฮะมันมาจากไหนถ้ามันคือทหารก็ยืนยันว่าของเราจะขึ้นทำไมเพราะเรารู้พิกัดอยู่แล้วถูกไหมแต่มันมาตอนตีสี่ตีสามและไอ้ที่น่ากังวลคือที่สระแก้วคือค่อนข้างจะเยอะอุบลอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเมื่อกี้ที่เปิดให้คุณผู้ชมดูอะ คือวันนี้มันจะต้องมีกระบวนการเรื่องของการสกัดมันไม่ใช่แค่สอยนะสอยล่วงนี่คืออย่างพื้นๆสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้รู้บอกคือนอกจากจับสัญญาณด้วยคลื่นวิทยุคือมันต้องหาต้นตอเลยว่าคนบังคับอยู่ที่ไหนบางคนบอกให้มันลอยเข้ามาได้ไง ชายแดนคุณผู้ชมฮะ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรเข้าได้นะฮะเข้าได้สี่สิบกิโลเมตรก็เข้าได้แล้วคนบังคับคืออยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชา บ้านกรวดใช่ไหม นี่ เดี๋ยวเราฟังจากน้องๆนะผมมาไม่มีหรอกแค่วันนี้นั่งนั่งแล้วก็คิดถึงคนดูประมาณว่าไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันปกติจะไลฟ์เมื่อคืนนี้เปิดไลฟ์ตอนตีสามครึ่งแล้วรู้สึกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอยู่ๆมันดับสัญญาณมันไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ไลฟ์ เดี๋ยวคืนนี้น้องๆเขาจะเปิดหลักฐานให้ดูนะในรายการของข่าวช่องแปดอ้อแล้วก็อีกอันนึง เรื่องเกี่ยวกับคุณหมอที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ <laughs> ก็กำลังร้อนแรงคงเห็นที่โพสต์ในในแอปฟ้าผมแล้วใช่ไหมผมเข้าไปโพสต์ในแอปฟ้าของผมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองเข้าไปอ่านแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดเต็มๆผ่านทางรายการ ขอบคุณนะครับอ๋อขอบคุณด้วยฮะ มีอะไรอยากรู้ไหมครับเราคุยกันหน่อยรายการมากี่โมงเอ๊ะอันนี้ผมไม่แน่ใจมวยจบยังยังไม่จบมั้ง มวยผมยังไม่จบเลยเดี๋ยวรอมวยเขาจบก่อน เนี่ยฮะ สวัสดีครับ อุบลเมื่อวานนี้ก็เห็นเหรอ แต่มุมหนึ่งท่านก็ต้องยอมรับนะกลับมาเรื่องหมอดูอีกแล้ว คือ มันเป็นข่าวที่คนเนี่ยให้ความสนใจเยอะอันนี้ต้องยอมรับนี่คือเรื่องจริงนะคุณผู้ชมลองไปดูดิเวลาลงเรื่องพวกนี้แล้วยอดวิวยอดการดูอ่ะมันสูงมากนะนี่คือเรื่องจริงคุณผู้ชมฮะ หลายเพจที่ลงเรื่องพวกนี้ ซึ่งผมก็ได้บอกเขาผิดนะส่วนที่ว่า คนที่พูดจะต้องรับผิดชอบยังไงไหมผมว่าวันนี้ กฎหมายต้องถามพวกเขาแล้วเหมือนกันว่าคนที่พูดจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดไหมแต่มันปฏิเสธไม่ได้เรื่องพวกนี้คุณผู้ชมฮะเวลาลงทีนำเสนอทีคนดูเยอะคนไทยเนี่ยปากบอกไม่เชื่อไม่เชื่อแต่เข้าไปดูอันนี้เรื่องจริงเนี่ยบางคนบอกขนาดผมเองเนี่ยผมบอกไม่เชื่อผมยังต้องมานั่งพูดเรื่องเขาเลยท่านคิดดูก็แล้วกันเพราะอะไรถ้าเป็นมุมผมเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเยอะเกินไปเยอะแล้วมันทำให้สังคมปั่นป่วนไม่รู้นะมุมผมไม่ได้เชื่อแต่ที่ต้องนำเสนอเพราะสังคมกำลังตื่นตระหนกสังคมกำลังปั่นป่วนสังคมกำลังไปเชื่อในสิ่งที่ทำให้ตื่นตระหนกตกใจและกฎหมายบ้านเราจริงๆมันมีช่องแต่ถามว่าใครจะทำ ผมว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีคนออกมาทำเดี๋ยวรอดู แล้ววันนี้ผมเห็นคนในหลายวงการเนี่ยนะเริ่มพูดถึงแล้ว คือในภาวะแบบนี้ คำพูดทุกคำแม้แต่กระทั่งผมเล่าข่าวหรือแม้แต่ไลฟ์กับคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตว่าบางเรื่องผมก็ไม่สามารถเล่าได้บางเรื่องเราก็ต้องเลี่ยงคำอย่างบางเรื่องรู้มาเยอะก็พูดไม่ได้อีกเพราะมันเป็นความมั่นคงมันมีผลกับประเทศของเรา เรื่องไหนที่พูดได้ก็พูดแต่บางทีหมอดูบางคนนะผมบอกบางคน พูด โดยที่ไร้ความรับผิดชอบ พูดทำให้สังคมตื่นตระหนก ผมห่วงความรู้สึกพ่อแม่พี่น้องทหารคุณผู้ชมรู้ไหมว่าแค่ทุกครั้งเขาโทรศัพท์หาลูกเขาไม่ติดอ่ะเขาร้องไห้หลายจังหวัด แล้วคำหมอดูพวกเนี้ย เชื่อไหมว่ามันทำให้พ่อแม่เขาเนี่ยทุกข์ร้อนใจมาก คือบางทีเขาไม่ได้อยากรู้นะแต่เดี๋ยวนี้ไถ TikTok มันก็เจอท่านนึกออกใช่ไหมเปิดแอปฟ้าอยู่เอาดีขึ้นมาอีกแล้ว แล้วจะไม่ให้พ่อแม่เขาเนี่ยไม่เสพข่าวได้ยังไงเขาก็ต้องเห็น แล้วท่านลองนึกดูทหารสมมุติทหารก็เขาก็ต้องเข้มแข็งอยู่นะแต่บางทีเขาต้องการขวัญกำลังใจเอามาเปิดอ่านอ้าวอะไรวะเนี่ยมันมาพูดแบบนี้เอาเราจะมีปัญหาเหรอ ต้องจัดการแล้วมั้งใช่ไหม ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมอันนี้ผมไม่ว่ากันนานาจิตตังแต่สำหรับผมภาวะแบบนี้ พูดทุกคำต้องรับผิดชอบ เห็นไหม เดี๋ยวรอดูมีคนรู้สึกจะอาสาออกมาจัดการแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอติดตามในข่าวอ๋อเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเนาะ ลืมสวัสดี หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคนขอบคุณนะครับเดี๋ยวรอติดตามในรายการข่าวนะน้องไอซ์กับน้องบีชมพูนุชหลักฐานทั้งหมดรวมทั้งเรื่องราวที่จะนำเสนอในรายการนะครับ เอาเท่านี้เนาะเดี๋ยวถ้าคืนนี้ไม่หลับเดี๋ยวตีสามเรามาคุยกันเนาะ